TP-Link Archer เอ เอ็กซ์ ห้าสิบสาม เอ เอ็กซ์ สามพัน Dual Band Gigabit Wi-Fi หก Router Router ตัวใหม่จากทาง TP-Link ที่ออกแบบมาให้ใช้งานอินเทอร์เน็ตภายในบ้านได้ดียิ่งขึ้น ตัวนี้มาพร้อมกับ Wi-Fi หก ซึ่งเป็นเทคโนโลยีมาตรฐาน Wi-Fi ตัวล่าสุด ที่ทำให้ Router ของคุณปล่อยสัญญาณได้เร็วแรงกว่าเดิม ในส่วนของ Dual Band ตัวนี้จะให้มา สอง คลื่นความถี่ คือ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ให้คุณได้เลือกใช้ ซึ่งตัว ห้า กิกะเฮิรตซ์ จะปล่อยสัญญาณได้แรงกว่า แต่ตัว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ จะปล่อยสัญญาณได้ไกลกว่า โดย Router ตัวนี้เขาเคลมว่าสามารถปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ความเร็วสูงสุดถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เมกะบิต ในส่วนของ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ สองพันสี่ร้อยสอง เมกะบิต ในส่วนของ ห้า กิกะเฮิรตซ์ เอาเป็นว่าในส่วนนี้ปกติให้เชื่อมต่อตัว ห้า กิกะเฮิรตซ์ ไว้ดีกว่า รองรับการเชื่อมต่อ One Mesh One Mesh เป็นตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi ให้สัญญาณกว้างขึ้น แต่บ้านที่เราอยู่กันปกติใช้แค่ตัว Router อย่างเดียวก็น่าจะเพียงพอแล้ว แต่สำหรับคนที่มีพื้นที่บ้านค่อนข้างกว้าง ก็แนะนำไปซื้อ One Mesh จาก TP-Link มาทำการติดตั้งเพิ่มเติมได้เหมือนกัน ที่ให้มาในกล่องก็จะมีตัว Router สีดำที่ติดมากับเสาปล่อยสัญญาณ สี่ เสา พร้อมอะแดปเตอร์ คู่มือ ใบรับประกัน แล้วก็สายแลนหนึ่งเส้น พอร์ตเชื่อมต่อตัวนี้จะให้พอร์ต แวน หนึ่ง พอร์ตเอาไว้ต่ออินเทอร์เน็ตเข้ากับตัว Router พอร์ต แลน สี่ พอร์ตไว้ใช้สำหรับต่อตรงระหว่าง Router กับคอมพิวเตอร์ของเรา ปุ่มต่างๆที่ให้มา ด้านหลังก็จะมีปุ่ม Power ปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส และปุ่ม Reset ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะต่างๆของตัว Router จากการทดลองใช้งานทั้งในบ้านและนอกบ้าน พบว่าสามารถใช้งานทั่วไปได้อย่างดีเยี่ยม สัญญาณ Wi-Fi ที่ปล่อยออกมาคงที่ไม่มีเหวี่ยง ตัว Router ระบายความร้อนได้ค่อนข้างดี ตั้งแต่ใช้งานมายังไม่มีอาการวูบเน็ตหายไปแต่อย่างใด อันนี้ต้องรอติดตามกันไปยาวๆ ในส่วนของการเล่นเกมปกติผมจะเล่น Dota ทู ก็พบว่าสัญญาณค่อนข้างเสถียร เล่นได้ลื่นๆ ไม่พบอาการกระตุกหรือค่าปิงที่เพิ่มขึ้น แนะนำอย่าลืมโหลดแอป Tether ของ TP-Link ติดมือถือกันด้วยนะครับ เพราะตัวแอปมันสารพัดประโยชน์มาก สามารถเข้าไปปรับตั้งค่าตัว Router ตามการใช้งานของเราเองได้เลย หาโหลดได้ทั้ง iOS และ Android ฟีเจอร์ที่ส่วนตัวค่อนข้างชอบหลักๆเลยก็จะเป็นบล็อกเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับเด็ก แจ้งเตือนเมื่อมีอุปกรณ์ใหม่เชื่อมต่อ อัปเกรดเฟิร์มแวร์ของตัว Router เองอัตโนมัติ ทั้งหมดทั้งมวลนี้สนนราคาเพียง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สามารถหาซื้อได้ที่ TP-Link หรือร้านค้าไอทีชั้นนำทั่วไป รวมถึง Shopee และ Lazada